สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube สุขุสุขคนนะครับ ครับคลิปนี้เฮาก็สิมาแนะนำขายรถไถฟอร์ดคือเก่านะครับ เป็น หกหกสี่ศูนย์ เพลาเดียวครับ เป็นรุ่นนิวฮอนแลนด์ครับตัวนี้ เป็นรถทีมงานของผมแหละครับ รถเสี่ยตุ้ยครับ รถพอตุดบนเทพานะครับ เพิ่นจำเป็นต้องใส่เงินนะครับ เพิ่นเลยสิขายนะครับ รถนี้คือพร้อมใช้งานทุกอย่างนะครับ บ่ว่าแต่สิเป็นเกียร์ปั๊ม ยกดีเบิดครับ ไฮดรอลิกดีครับ บ่เชื่อก็มาลองเบิ่งได้นะครับ พี่น้อง ตัวนี้เป็นโต นิวฮอลแลนด์นะครับ หกหกสี่ศูนย์ เพลาเดียวครับ เป็นเพลาเดียวแต่เริ่มต้นแต่กำเนิดเลยนะครับผม ฝาหลังของ เค เค นะครับ ก็สิมีไหหางสามกับใบมีดด้านหน้านะครับผม รถเฮ็ดงานทุกมื้อครับ เพิ่นจำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เพิ่นก็เลยสิขายนะครับผม เพิ่นว่าเพิ่นมีเพิ่นก็ยังไปหาคันใหม่นะครับ เพิ่นจำใจว่าสิขายนะครับนี่กี่เพิ่นมีสองคันเพิ่นก็ขายไปแล้วครับคันหนึ่ง คันนี้ก็สิขายอีกครับ ทุกสิ่งทุกอย่างดีพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เดิมๆครับคีนๆเลยครับผม สีเดิมโรงงานนะครับ ทางหลังนี่ได้เปลี่ยนหางยกไปละอันนึงครับ ถ่ายง่ายครับนี่ มีขอต่อให้แบบเดิมๆนะครับเดิมๆแบบ สื่อมาจาก เกานอกเลยนะครับผม ยางหน้านี่ก็เปลี่ยนใหม่นะครับยางหลังนี่ก็เพิ่งเปลี่ยนได้ น่าจะบ่โดนนะครับกระดอกยังเต็มๆอยู่นะครับผม ปั๊มขาวนี่เขาก็เปลี่ยนมาใหม่นะครับรถนี่คือพร้อมใช้งานนะครับ เป็นรูปใบโพครับนิวฮอลแลนด์ ปั๊มขาวนี่เปลี่ยนน่าจะสองถึงสามหมื่นนะครับเพิ่นก็เปลี่ยนมาได้ประมาณสามสี่เดือนนะครับรถเฮ็ดงานทุกมื้อครับ ตอนนี้เพิ่นก็อยู่หน้างานนะครับ เพิ่นให้ผมมารีวิวขายให้ ครับหน้างานเพิ่น ตัวนี้ก็เป็นปั๊มกลมนี่ก็เปลี่ยนใหม่แม่นบ่ครับ มานี่มานี่เจ้าของรถมานี่นะ เป็นตานิวฮอลแลนด์นะครับคันนี้รถใส่งานปกติทุกอย่างครับ หางขืนไว้ครับใบมีดขืนไว้
วางเลยครับ
น้ำมันเครื่องบ่ขาดนะครับ เป็นตัวกรองสองชั้นนะครับผมอะไรนี่เปลี่ยนใหม่เกือบทุกจุดเลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไดสตาร์ทบ่
ไดชาร์จ
ไดสตาร์ท ผมกับบ่จักคือกันนะครับบ่เคยศึกษาเรื่องรถไถฟอร์ดเก่งปานใด
ไม่
ไดสตาร์ทนี่ก็เปลี่ยนใหม่ครับปั๊มปั๊มกลมนี่เปลี่ยนตัวเทิงใหม่แม่นบ่
ฟ้าไหม
เฮ็ดฝาใหม่นะครับ สตาร์ทติดปกติครับยามมื้อเช้านี่ตัดสตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับเฮ็ดงานปกติยกหางขึ้นไวครับเครื่องร้อนเครื่องเย็นขึ้นครับ ก็สิมีกรองสองชั้นครับกรองอากาศ มีกรองเปียกอยู่ทางนั้นนะครับทางนี้เป็น กรองแห้งนะครับ กรองสองชั้นครับรถดุนนี่ ราคาที่เพิ่นตั้งไว้ว่าเท่าไรครับ เจ้าของรถเบาเลย
แสนแปดหมื่นบาทครับผม
เท่าไรก็
ต่อรองได้ครับสี่แสนแปดหมื่นบาทครับต่อรองได้ครับผม
ครับสี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับต่อรองราคาได้ครับเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับคันนี้
ครับ รถมือเดียว
รถมือเดียวครับซื้อเพิ่นผู้เดียวเลยครับออกออกอยู่ไสครับ
เอาลงมาแต่เรือก็เอาเลยครับ
ลงมาที่เรือก็เอาเลยนะครับผมอยู่ชลบุรี
แมนครับมา แมนมาต่อมาต่ออุปกรณ์อยู่ไทยเฮานี่ครับ
อุปกรณ์มาต่ออยู่ไทยนะครับ คือหางหลังนี่ก็เป็นสีเดิมเลยนะครับบ่เคยเฮ็ดสีครับ เป็นของเคเคครับหางสามใบก็เต็มอยู่นะครับผม ส่วนระบบหางนี่บ่มีปัญหาหยังครับเบาะก็เปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับมีแต่หลังคาครับเงียบ เพิ่นก็เฮ็ดไปใช้งานไปบ่ค่อยได้ พิถีพิถันปานใดนะครับ ระบบหางนี่ ยังเดิมๆทุกจุดนะครับผม เฟื่องดีครับคันนี้เวทหลังสามก่อนครับเดิมๆ สีเดิมนะครับสีเดิมโรงงานนะครับบ่เคยแต่งนะครับ ท่อนี่ก็เป็นท่อเดิมครับลั่นดีแห้งครับคันนี้ได้ใช้เพิ่นเฮ็ดงานให้เมืองนี้นะครับใบมีดเพิ่นก็ได้ปูใหม่นะครับแต่ก็เปลี่ยน ศพใบมีดใหม่ครับเงี้ยๆเลยนะครับแต่งมาให้พร้อมแล้วนะครับม่วนดีครับคันนี้ ครับพี่น้องก็สิเห็นอยู่หรอกครับเพิ่นเฮ็ดงานคู่กันน้ำผมมาเพิ่นก็ตามใส่งานมาแล้วครับ สภาพนะครับเมืองเอาครับ เบาะก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ข้างล่างนี่ดีๆไปเลยนะครับผม บ่หัวบ่ซึมนะครับน้ำมันเครื่อง คันนี้ผมว่าเครื่องดีสุดแล้วครับเครื่องนี่ดีแห้งครับเสียงแน่นครับคันนี้ ควนขาวบ่มีครับ เจเพิ่นเฮ็ดงานให้เมืองนะครับ ราคาเพิ่นตั้งไว้ก็อยู่ที่สี่แสนแปดหมื่นบาทนะครับผม ถือหรือแพงก็พี่น้องก็พิจารณาเมืองเอานะครับ เจ้าของรถเพิ่นได้เว้าไปเองนะครับคือต่อรองได้ครับ ก็ลองโทรมาคุยเมืองก็ได้ครับเพิ่นต่อรองกันได้อยู่แล้วนะครับเบอร์โทรเบอร์หยังครับ บอกเบอร์โทรเพิ่นนะครับ
ครับ ศูนย์เก้าสี่หกห้าสามสองเจ็ดสองศูนย์ครับ
ครับรถอยู่อำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับมาล่องเมืองก็ได้ครับมาชมมาล่องเมืองก่อนก็ได้ครับ บ่ซื้อบ่เป็นหยังครับมาล่องเมืองกับบ่ว่ากันครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่เกือบทุกมื้อนะครับผมรถใส่งานปกติทุกอย่างครับ เฮ็ดงานคู่กันก็ มาก็หลายงานอยู่นะครับผมก็บ่เห็นมีปัญหาหยังเลยนะครับแต่ว่าเพิ่นจำเป็นต้องใช้เงินครับเพิ่นเลยสิขายนะครับ เดี๋ยวสิให้เพิ่นเฮ็ดงานในเมืองนะครับท่านพี่น้องท่านใดสนใจก็ลองติดต่อเบอร์โทรเพิ่นมาหรือเบอร์โทรเบอร์โทรผมก็ได้นะครับศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด แปด หรือว่า Facebook ปอนน้อยสิทธิปกรณ์นะครับหรือคอมเมนต์ใน ส่องปอนรถไถก็ได้ครับเดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรให้นะครับ ก็มารีวิวขายให้เพิ่นซื่อๆครับเพิ่นก็จำใจต้องใช้เงินนะครับ เพิ่นเลยสิขายที่เพิ่นห้องราคามานี่ก็เพิ่นเพื่อต่อรองนะครับผม ลองมาต่อรองเพิ่นเมืองนะครับเพื่อราคาได้กันก็คือสิได้กันอยู่ครับรถนี่มีทะเบียนมีเหลี่ยมพร้อมโอนนะครับ คันนี้บ่เป็นรถผีครับรถมือเดียวครับรถเพิ่นตั้งแต่กำเนิดแต่แรกเลยนะครับรถพอตุดเทพาครับ ครับจะได้ได้เสียเพื่อนร่องให้มึงครับ ไป อาจารย์ได้สิร่อง คันนี้ว่าแม่นรถอาจารย์ตีเวทดำนะครับรถอาจารย์ตีเวทดำตอนนี้ได้ขายแล้วครับ ขายไปที่สามแสนสามครับคันนั้นโมมีเหลี่ยมนะครับ โมมีเหลี่ยมโมมีหยังเลยครับ แต่คันนี้มีเหลี่ยมพร้อมโอนนะครับหางยกขึ้นไว้ครับ ให้เพิ่นเมืองการม้วนดินนะครับ ครับเครื่องแน่นเลยครับเสียงเล่าใจครับคันนี้ ใบมีดแต่งมาให้นะครับดินม้วนดีครับ พอดีผมได้มา รับเงินที่เฮ็ดงานนำกันไว้นะครับก็เลยมารีวิวขายให้เพิ่นนำเพิ่นว่าสิขายครับเพิ่นจำเป็นต้องใส่เงินนะครับ มีธุระธุระใส่เงินของเพิ่นล่ะครับเพิ่นก็เลยสิขายครับ เครื่องดีเกียร์ดีครับ ท้ายดี ไฮดรอลิกดีเบิดครับทุกอย่าง แต่ว่าสีนี่เดิมเดิมๆเลยนะครับผม ถ้าพี่น้องถ้าได้สนใจก็ติดต่อเขามาเมืองได้ครับ อยู่จังหวัดอุบลครับมีเหลี่ยมพร้อมโอน ครับใบมีดม้วนดีแห้งครับ คือใบมีดเพิ่นก็ได้แต่งมาให้ครับบ่หนักรถครับดันเบาๆเลยครับอุ้มได้หลาย คือในระยะ ตอนนี้ก็เฮ็ดงานปกติทุกอย่างนะครับถ้าได้ขายก็ มาเมืองเอาครับถ้าได้ขายก็ขายนะครับถ้าบ่ได้ขายเพิ่นก็เฮ็ดงานไปเรื่อยของเพิ่นนี่นะครับ เพิ่นก็บ่ได้ฟ้าวนะครับแต่ว่า คันที่ผู้ซื้อก็ขายไว้อยู่ครับ นี่ครับม่วนดีแห้งครับ อุ้มได้หลายพร้อมครับ หกสี่ศูนย์นี่บ่ต้องเว้าถึงนะครับใจยาวแห้งครับอุ้มดินก็ได้หลายกว่าหกพันสิบครับ ใบมีดปูมาให้ใหม่ๆเลยนะครับหนาประมาณสี่ถึงห้ามิลครับเพิ่นปูแบบหนามาให้ครับ ไถหางสามให้เบิ่งแล้วครับ มันก็แกนแน่นะพี่น้องมันอยู่โขกอยู่สูง ดันเกียร์สองสบายนะครับคันนี้ กำลังมันมีตก ท่อนี่ก็เป็นท่อเดิมนะครับ ดังแน่นๆนะครับดังลั่นๆเสียงก็ก็แก๊กๆแถบสิบ่มีครับออกแค่ท่อเบิดครับ ซาผมอยู่กับทีมงานบอกผมมีรถไถฟอร์ดได้หลายคันนี่ผมก็ว่าคันนี้นะครับเครื่องแน่นก็โมในความคิดผมนะครับ นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อเขามาได้ครับหรือว่าเขามาลองได้นะครับอยู่ที่ อำเภอเมืองสามสิบครับจังหวัดอุบลในโตอำเภอเมืองเลยนะครับ หางเคเคครับ อุปกรณ์ที่ได้ได้ดันหนากับหางสามตัวนี้นะครับคือหางเจ็ดเพิ่นบ่มีนะครับผมเป็นรถที่ใส่บุกเบิก หาไถผานสามครับ เอาผานหนาดันอย่างเดียวนะครับดันดินครับ อย่างไรก็ติดต่อเข้ามานะครับพี่น้องเบอร์โทรผมศูนย์ เก้า สาม ห้า ศูนย์ ห้า แปด ศูนย์ แปด แปดครับหรือว่าโทรติดต่อเบอร์เจ้าของรถนะครับที่เพิ่นให้ไว้ครับ สำหรับผมกับว่าคันนี้นะครับเครื่องแหนนกูโมแล้ว ครับคันท่านใดสนใจเขามาลองเลยนะครับผมเดี๋ยวจะขอจบคลิปจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ